สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเซลล์ในอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์หลังค่ายที่เราได้มีโอกาสไปร่วมกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลังค่ายนี้ถ้าเกิดพี่น้องที่ไปเนี่ยเราได้รับพระพรอย่างมากมายพี่น้องได้มีใจร้อนรนในการรับใช้พระเจ้าเพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราได้รับบำเหน็จจากพระเจ้าแน่นอนและพระเจ้าไม่เคยลืมสิ่งที่เราทำไปนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันเรื่องผู้ที่ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้า พี่น้องสำหรับโลกเนี่ยใครเป็นผู้ยิ่งใหญ่ โลกอาจจะให้คนที่มีสถานะการงานที่ดีเป็นผู้ยิ่งใหญ่โลกอาจจะให้คนที่มีเงินเยอะในบัญชีเป็นผู้ยิ่งใหญ่โลกอาจจะให้คนที่มีตำแหน่งการงานที่สูงเป็นผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าสำหรับอาณาจักรของพระเจ้านั้นผู้ที่ยิ่งใหญ่คือใคร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันพี่น้องในมาระโกบทที่10ข้อ43และ45กล่าวว่าแต่ในพวกคุณมันจะไม่เป็นอย่างนั้นคนไหนที่อยากจะเป็นใหญ่ก็ให้เขาเป็นผู้รับใช้พวกคุณเพราะแม้แต่บุตรมนุษย์ก็ยังไม่ได้มาเพื่อจะให้คนอื่นรับใช้แต่มาเพื่อจะ รับใช้คนอื่นและยอมสละชีวิตเพื่อปลดปล่อยให้คนมากมายเป็นอิสระพี่น้องครับเรามาอธิษฐานร่วมกันครับพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมารวมตัวกันในกลุ่มเซลล์ของเราพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยตรัสผ่านพระคำวันนี้ที่เราจะมีหัวใจรับใช้มากขึ้นและเราจะสามารถเป็นคนใหญ่คนโตได้ในอาณาจักรของพระเจ้าเราขอฝากวันนี้ไว้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เราได้อ่านมาระโกบทที่10ไปแล้วนะครับข้อ43และ45พระเยซูตรัสอย่างชัดเจนว่าผู้ที่เป็นใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าจะต้องเป็น ผู้รับใช้เราจะต้องเป็นผู้รับใช้เพราะว่าอะไรพี่น้องครับอาณาจักรของพระเจ้าความยิ่งใหญ่คือการรับใช้ไม่ใช่สถานะหรือตำแหน่งทำไมพี่น้องครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรักพระเยซูได้หากเราไม่รับใช้คนอื่นถ้าเกิดเราบอกว่าเรารักพระเยซู เราทุ่มหัวใจให้กับพระเยซูเราทุ่มชีวิตให้กับพระเยซูแต่พี่น้องไม่รับใช้คนที่อยู่รอบข้างแสดงว่ามันก็แค่เป็นแค่คำพูดเฉยๆเพราะว่าถ้าเกิดเรารักพระเยซูอย่างจริงจังอย่างจริงใจพี่น้องครับเราจะต้องมีใจเหมือนพระองค์เราจะต้องมีใจรับใช้คนที่อยู่รอบข้างเราและนั่นแหละครับพี่น้องจะทำให้เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าอะไรคืออาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรของพระเจ้าคือโลกใบใหม่ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั่นเองพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารับใช้คนอื่นพระเจ้าจะมีบำเหน็จให้กับพี่น้องเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้องครับเราไม่ได้ไปมือเปล่าแต่ว่าเราไปพร้อมกับบำเหน็จที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราในขณะที่อยู่บนโลกนี้เรารับใช้พระเจ้าและเรารับใช้ซึ่งกันและกันเรารับใช้คนที่อยู่รอบข้างของเราพี่น้องครับ เพื่อพระนามของพระเจ้าเมื่อนั้นแหละพี่น้องเราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าและพระเจ้าจะมีบำเหน็จให้กับเราอย่างแน่นอนและพี่น้องยอห์นบทที่13ข้อ1พระคำกล่าวว่าก่อนถึงงานเทศกาลปัสกาพระเยซูทราบว่าถึงกำหนดเวลาแล้วที่จะจากโลกนี้กลับไปหาพระบิดาพระองค์รักคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้มาโดยตลอดจนถึงที่สุดตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงพระเยซูจะถูกจับจะถูกเฆี่ยนตีและอีกไม่กี่ชั่วโมงพระองค์จะ สิ้นพระชนม์ไม้กางเขนพระองค์เลือกที่จะทำอะไรในช่วงบั้นปลายชีวิตของพระเยซู ถ้าเกิดเป็นผม ผมอาจจะ ไปเที่ยว ถ้าเกิดเป็นเราอาจจะใช้เงินไปเลยไหนๆก็จะตายอยู่แล้วทำสิ่งที่ชอบ แต่พี่น้องครับในช่วงเฮือกสุดท้ายของพระเยซูในช่วงเวลาสุดท้ายของพระเยซูอีกไม่กี่ชั่วโมงนั้น พระเยซูเลือกที่จะใช้เวลากับเพื่อนสนิทของพระองค์พระเยซูเลือกที่จะใช้เวลากับสาวกของพระองค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องการใช้เวลากับคนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพระเยซูและพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเราและพี่น้องเวลาพระเยซูสอนเราเนี่ยถึงเรื่องของความถ่อมใจถึงเรื่องของการรับใช้พระเยซูไม่ได้แค่เป็น คนที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการรับใช้เท่านั้นแต่ว่าพระองค์ด้วยตัวพระองค์เองแสดงออกให้เราเห็นว่าการรับใช้คืออะไรเรามาอ่านกันยอห์นบทที่13ข้อ 4-5 พระองค์จึงลุกขึ้นจากโต๊ะอาหารถอดเสื้อตัวนอกวางไว้คาดผ้าเช็ดเอวไว้ที่เอวเทน้ำลงในอ่างและล้างเท้าของสาวกพร้อมทั้งใช้ผ้าที่คาดเอวซับเท้าด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในช่วงเวลาสุดท้ายของพระเยซูพระเยซูเลือกที่ใช้เวลากับเพื่อนสนิทของพระองค์สาวกของพระองค์และพระเยซูนั้นรับใช้สาวกของพระองค์ในช่วงเวลาสุดท้ายของพระเยซูนั่นเป็นแบบอย่างที่สำคัญมากๆพี่น้องครับและการที่พระเยซูนั้นพี่น้องทรงล้างเท้าให้กับสาวกเนี่ยสาวกมีความตะลึงมีความงงว่าเอ้ยพระเยซูเป็นถึงพระอาจารย์เลยนะพระอาจารย์ไม่ควรทำอย่างนี้และสมัยก่อนพี่น้องครับจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ว่าคนถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้าใครหรือว่าเป็นผู้ที่เป็นเหมือนกับว่าระดับสูงกว่าคนที่อยู่ภายใต้จะมาล้างเท้าเนี่ยไม่ได้เลยพี่น้องครับแต่ว่าพระเยซูเนี่ย ทำให้สาวกเห็นว่า ขนาดองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์ องค์ผู้ทรงซื่อสัตย์องค์ผู้ทรงชอบธรรมพระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐพระเจ้าผู้ทรงตรัสด้วยคำพูดและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมเป็นปุโรหิตหลวงของเราพี่น้องครับ เป็นราชาเหนือราชาเป็นเจ้านายเหนือเจ้านายเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพระองค์แสดงให้เราเห็นว่า การรับใช้ด้วยใจถ่อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆขณะที่พระองค์นั้น กำลังทานอาหารอยู่บริบทคืออะไรพี่น้องครับสาวกก็นั่งอยู่บนโต๊ะทริคลิเลียมเป็นโต๊ะทานอาหารสมัยก่อนที่พี่น้องครับเราจะเอนตัวออกมาข้างหน้าแล้วก็เท้าเนี่ยก็จะชี้ไปทางหนึ่งก็คือเป็นการง่ายที่จะเห็นเท้าบริบทคืออะไรพระเยซูเนี่ยกำลังรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกนะครับซึ่งเป็นมื้อปัสกาซึ่งเป็นมื้อที่สำคัญมากๆนะครับเป็นมื้อที่รำลึกถึงสิ่งที่ พระเจ้าทรงช่วยกู้ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์นะครับแล้วก็ทำมาถึง4รุ่นเนี่ยเป็นมื้อที่บริสุทธิ์แล้วในขณะที่เขารับประทานอาหารมื้อนี้กันพี่น้องครับเหล่าสาวกเนี่ยอยู่ดีก็เกิดทะเลาะกันเถียงกันว่าใครใหญ่กว่าใครฉันใหญ่กว่าฉันจะได้นั่งบัลลังก์ขวาของพระเยซูนะครับ เปโตรก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันใหญ่กว่าสิเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนแรกที่เดินบนน้ำเลยนะและในขณะที่ สาวกเถียงกันว่าใครใหญ่กว่าใคร พระเยซู ทรงนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะพระเยซูทรงเห็นสองอย่าง หนึ่งคือเห็นสาวกที่มีใจเย่อหยิ่ง มีใจที่อวดดีอวดเด่น สองคือพระเยซูทรงเห็นเท้าสาวกที่สกปรก และพี่น้องครับ พระเยซูตามจริงไม่ต้องล้างเท้าให้สาวกก็ได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นถึงพระเจ้า ตามจริงก็เป็นงานของคนใช้ที่สามารถล้างเท้าได้แต่ว่าพระเยซูบอกว่าเอ้ย งานนี้ฉันทำได้ งานนี้เราทำได้ งานนี้เราทำเอง พระองค์ทรงทำอะไรพี่น้องครับพระองค์ทรงลุกขึ้น การที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อพระองค์การที่เราจะรับใช้พี่น้องครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรเราต้องลุกขึ้นจากจุดที่เราอยู่ ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมผมไม่ได้นั่งลงพี่น้องครับ ตอนที่อาเชอร์คลอดมาผมลุกขึ้นผมดีใจ ตอนที่ผมเดินก้าวแรกผมลุกขึ้น ตอนที่ผมพาภรรยาไปออกเดทผมลุกขึ้นทำบางสิ่งบางอย่างวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ บางคนที่นี่ท่านอาจจะนั่งฝ่ายวิญญาณมานานแล้วถึงเวลาแล้วที่ท่านจะลุกขึ้นจากเตียงฝ่ายวิญญาณลุกขึ้นจากเก้าอี้ฝ่ายวิญญาณท่านนิ่งเฉยมานานแล้วในการรับใช้พระเจ้าถึงเวลาแล้วที่เราจะลุกขึ้นทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อ อาณาจักรของพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูนั้นทรงลุกขึ้น และพระองค์ทรงทำอะไร พระองค์ทรงคุกเข่าลง และพระองค์ทรงล้างเท้าให้กับสาวกของพระเยซูเพราะอะไรพี่น้องครับ พระองค์ทรงเห็นความต้องการ และพระองค์ตอบสนองความต้องการ พระองค์ทรงล้างเท้าให้กับเหล่าสาวกของพระเยซูพระองค์ทรงบอกกับ ตัวเองว่า งานนี้ เราทำได้ งานนี้เราทำเองเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผู้ที่ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าคือผู้ที่รับใช้ผู้อื่น และพี่น้อง ผมเนี่ยมาตั้งคำถามว่าทำไมสาวกไม่ล้างเท้าให้กับพระเยซู ตามจริงทุกคนพี่น้องครับเขาสามารถล้างเท้าให้กับพระเยซูได้เพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนกับนักเรียนของพระเยซูเป็นผู้ติดตามพระเยซูแต่พี่น้องครับถ้าเกิดเขาล้างเท้าให้กับพระเยซู นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเสนอตัวเองเป็นล้างเท้าให้กับเพื่อนๆของเขาด้วย และนั่นอาจจะทำให้เขานั้นดูเหมือนกับต่ำต้อยกว่าคนอื่น พี่น้องครับ เขาไม่รับใช้ซึ่งกันและกัน เพราะว่า เขามีทิฏฐิส่วนตัว และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับพี่น้องความเย่อหยิ่งและทิฏฐิ ของเรามักจะนำเราสู่การวิพากษ์วิจารณ์ผู้ที่มีเท้าสกปรกแทนที่จะล้างเท้าให้กับผู้นั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับการรับใช้หัวหน้าเนี่ยง่ายการรับใช้ผู้นำง่าย การรับใช้อาจารย์นุภาพอาจารย์วีนาง่าย แต่ว่าถ้าเกิด เพื่อนเราล่ะ ขอบางสิ่งบางอย่างจากเราให้เราช่วย เพื่อนเราอยากจะให้เรา ทำบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ภายใต้เราอยากจะให้เราช่วยเขาบางสิ่งบางอย่าง พี่น้องครับบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่งานของเรา ตามจริงเราทำได้แหละแต่มันไม่ใช่งานของเราเราไม่ทำดีกว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่รอบข้างเราถ้าเกิดเราเห็นความต้องการของเขาและเราทำได้ จงบอกกับตัวเองว่างานนี้ ฉันทำได้งานนี้ฉันทำเองและเมื่อนั้นแหละพี่น้องครับท่านจะสามารถเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าได้ เพราะว่าอะไรพี่น้องครับเหมือนกับพระเยซูพระองค์มาบนโลกไม่ใช่มาเพื่อรับปฏิบัติ แต่ว่าพระองค์มาเพื่อที่จะปฏิบัติและพี่น้องที่ผมบอกไปตอนแรกว่าพระเยซูไม่จำเป็นต้องล้างเท้าให้สาวกก็ได้เพราะว่าสาวกเนี่ยมีใจเย่อหยิ่งเขาก็ไม่คู่ควรจะได้รับการรับใช้จากพระเยซูหรือว่าเขาไม่ต้องได้รับการล้างเท้าจากพระเยซูแต่ว่าพระเยซูเห็นความต้องการพี่น้องครับพระองค์ทรงรับใช้ต่อไป และผมบอกตรงๆนะพี่น้อง บางครั้งเนี่ยคนอาจจะไม่ชอบเรา จงรับใช้ต่อไป บางครั้งเรารับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่แล้วเราทำดีที่สุดแล้วแต่ว่ามีบางคำพูดที่กระทบจิตใจของเรา จงรับใช้พระเจ้าต่อไป บางคนนั้นเราอาจจะทำแล้วยังไม่เป็นที่พอใจ จงรับใช้พระเจ้าต่อไป บางคน อาจจะบ่นต่อเราจงรับใช้พระเจ้าต่อไปบางคนอาจจะทิ้งเราไปจงรับใช้พระเจ้าต่อไปบางครั้งเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเจอพายุเข้ามาในชีวิตพี่น้องครับจงรับใช้พระเจ้าต่อไปและพี่น้องเมื่อท่านมีใจเช่นนี้แล้ว ท่านจะได้รับบำเหน็จจากพระเจ้าและท่าน จะสามารถเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้าได้วันนี้มีเรื่องไหนบ้างหรือเปล่า ที่ท่านเห็นความต้องการในคริสตจักร ท่านอาจจะเห็นความต้องการในครอบครัวในบริษัท และท่านรู้ว่าท่านทำได้ เมื่อก่อนเราบอกกับตัวเองว่างานนี้ฉันทำได้ แต่งานนี้ ฉันไม่ทำดีกว่า ให้คนอื่นทำ แต่พี่น้องครับจากวันนี้เป็นต้นไป เราจะไม่เป็นเช่นนั้น ถ้าเกิดเป็นงานรับใช้พระเจ้าถ้าเกิดเป็นงานรับใช้ให้อาณาจักรของพระเจ้านั้นดีขึ้นเราจะบอกกับตัวเองว่างานนี้ฉันทำได้งานนี้ฉันทำเองและพี่น้องครับ พระเจ้าจะอวยพรชีวิตท่านอย่างแน่นอนสรุปง่ายๆพี่น้อง หากเราจะเป็นคนยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ดูที่ตำแหน่งการงาน พระเจ้าไม่ได้ดูที่สถานะแต่พระองค์ทรงดูที่หัวใจของเราที่มีในการรับใช้ปฏิบัติพระองค์และปฏิบัติคนที่อยู่รอบข้างและ คุณไม่สามารถรักพระเยซูได้ หากคุณไม่รับใช้ผู้อื่น ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระเจ้าทรงเตือนใจเราอีกครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาเราอาจจะรู้ว่า มีความต้องการบางอย่างในคริสตจักรแต่เราก็ยังไม่ทำ เรารู้ว่าเราทำได้แต่เราก็ขี้เกียจรอให้คนอื่นทำ วันนี้เราขอกลับใจใหม่เราจะบอกกับตัวเองว่างานนี้ ฉันทำได้งานนี้ฉันทำเอง พระเจ้าขออวยพรพี่น้องทุกคนด้วย หากพี่น้องปรารถนาที่จะมีใจรับใช้พระองค์และ จะ ทำงานเพื่อพระเจ้า ลูกขอพระเจ้าเทพระพรลงมาในขณะที่เขาอยู่บนโลกนี้และขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยจัดเตรียมบำเหน็จที่เหมาะสมให้กับทุกคนที่มีใจในการที่จะรับใช้ในอาณาจักรของพระเจ้าลูกขออธิษฐานฝากทุกคนด้วยความรักและความห่วงใยในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตวันนี้พี่น้องครับพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์พร้อมที่จะรับใช้ท่านพระองค์พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างท่านที่ผ่านมาท่านอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวลำพังท่านอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเหลือเราเลยเราต้องสู้ชีวิตแล้วก็เราจะต้องอยู่กับปัญหาของเราอยู่เพียงลำพังแต่วันนี้องค์พระเยซูพร้อมที่จะช่วยท่านองค์พระเยซูพร้อมที่จะชำระชีวิตของท่านให้สะอาดบริสุทธิ์ถ้าหากท่านปรารถนาที่จะเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตของท่าน ให้พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน ให้ท่านอธิษฐานตามผมนะครับ พระเจ้า วันนี้ ลูกขอเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต เป็นพระผู้ช่วยให้รอด วันนี้ลูกขอติดตามพระองค์ ขอพระเยซูทรงโปรดชำระชีวิตของลูกให้สะอาด และจดชื่อลูก ไว้ในบัญชีสวรรค์ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ครอบครัวแห่งพระคริสต์นะครับและในช่วงเวลาต่อไป เรามาพูดคุยกันตามคำถามนี้เลยครับ